สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมคนเดิมARTTOKUNนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวผ้าคลุมรถกันไม่ใช่นะ ไม่ใช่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 เราเล่น โอเค เราจะมารีวิวรถคันรถคันนี้กันนะครับ Nissan Maxima เอ สามสาม รุ่น สองจุดศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ สามจุดศูนย์ จี วี นะครับ ถึงมันจะบอกว่าเครื่อง สามพัน แต่เกมคือให้มาเครื่อง สองพันเจ็ด ครับ เพราะ base จากรถในเกมซึ่งเครื่อง สองพันเจ็ด ไม่มีอะไรครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า โอเค เสร็จแล้วก็ไปดูในรถกัน โอเคนะครับ ภายในเนี่ยก็เป็นแบบ mod นะครับ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้ภายในของรถในเกม เข็มไม้ตัวนี้ work ทุกอย่าง work ดีนะครับ ไม่ใช่เข็มเข็มไม่ขึ้นไม่มีอะไรนะครับ แค่มันมีปัญหาตรงนี้นิดหน่อยครับ คือเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ย มันจะมีแต่ไอ้ตรงขาวๆนี่ที่ขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเป็นเอ่อไม่วิทยุก็น่าจะที่ใส่เทปนะครับ แต่เข็มไม้สีเขียวตรงนี้มันจะไม่สว่างนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็แต่ที่เหลือคือโอเคหมดครับ มีไฟเลี้ยว แต่ไม่ได้ขึ้นบนแดชบอร์ดนะ แต่ก็มีเสียงครบนะครับ มีเสียงอ่ะเบรกมือเบรกมือเบรกมือยังไม่ได้ทำให้ขยับได้นะครับ เกียร์ก็เหมือนกัน เกียร์ยังขยับไม่ได้ฮะอันนี้อันนี้นี่ผมกดให้ดูเลย เกียร์ยังขยับไม่ได้ฮะ ก็ไม่เป็นไร ส่วนที่เหลือคือทุกอย่างโอเคหมดนะครับ แล้วก็แถมซันรูฟมาให้จุดหนึ่งด้วย แบบรถเก๋งนะครับ คันนี้ด้วยด้วยความที่เป็น trim sport นี่มันเพิ่มสปอยเลอร์เข้ามาให้นะครับ ถือว่าดีเลย สปอยเลอร์เป็นอะไรที่ทำให้รถสวยขึ้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองบีบแตรดูก่อน เป็นแตรของ Maxima นะครับ เพราะคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจาก Maxima มามาก แค่ทำเฟรมให้มันกลายเป็นเฟรมกับตัวถังให้มันกลายเป็นนิสสันนะโว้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 เดี๋ยวไปจอดตรงจุดชมวิวที่เขาให้ในเกมดีกว่า จุดนี้ผมเคยมาตายกับรถฟอร์ดนะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวรถฟอร์ดคาร์วิกตอเรียคือคุมรถมาอยู่ฟาดกับขอบทางเข้าไปทีนึง แต่ครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวลองมาดูภายในแบบ ว่าฟังเสียงกันว่าเมื่ออยู่ภายในเวลาขับเป็นยังไง โอเค โอ้โหถือว่าเงียบนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ย เป็นรถ เอ่อ คลาสเป็น D segment ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น D segment มันเป็นรถที่คลาสที่มันหรูหน่อยครับ เดี๋ยวผมแถม drift ให้ดูด้วย เราจะหยุดกันข้างหน้านะครับ ความเร็วพอดี โอเคครับ เอาละครับสำหรับรถคันนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอถามผู้รู้ด้วยนะครับว่าเอ่อ คันนี้เคยถ่ายขายในไทยไหมเพราะว่าผมเคยเห็น ผมเคยเห็นรถนิสสันหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ แต่มันคือนิสสันซันนี่อะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า มันเรียกว่าอะไรผมเหมือนผมเคยเห็นนะครับ มันจะไม่ใช่ทีเอน่านะครับ มันไม่ใช่ทีเอน่าแล้วก็ไม่ใช่ซันนี่จำจำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็เอ่อขอเม้นต์มาด้วยนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นแถวบ้านผมมีอยู่คันหนึ่ง หน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยครับ เอ่อสำหรับรถคันนี้นะครับ เท่าที่ผมไปลองขับดู feel การขับเนี่ยมันได้เหมือนกับเอ่อ รถ Ibichu Maxima นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไป เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ แถวนี้ แถวนี้อยู่ไหม ก็ก๊อกเพซิมาหายไปไหนโอเคอยู่นี่ นี่นะครับ คันที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ อารมณ์การขับมันจะ มันจะประมาณนี้แหละครับ ประมาณเหมือนใครที่ไม่มี mod คันนี้ก็ เอ่อ ถ้าขับเพซิมาก็จะได้ก็จะได้อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ แต่ถ้าใครอยากขับนี่ผม ผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างข้างล่างนะครับ เอ่อ ถ้าใครยังโหลดไม่เป็น ผมมีคลิปสอนโหลด mod ใส่เกมนี้แล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ